สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เป็นเมนู ซีฟู้ดทะเลหมาล่าพี่น้องเอ้ย มามา เป็น ซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นปลาหมึกราดซอสหมาล่า ใส่เห็ดเข็มทองพี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆครับผม เบิ่งพี่น้อง น้ำแดงจึงคืงอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ครับผม เห็ดแล้วไหมไหมพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งสีสันเป็นแต่จวดครับพี่น้องมามา แซ่บๆน้ำหนุ่มสกลเนาะครับเนาะ ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะมาพี่น้องบาดเลย มามาได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดเลย เฮ้ยพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยจะจวดคักพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งเป็นยังไง เบิ่งครับพี่น้องครับ อืม หืม หอมครับ หืม แซ่บไหมพี่น้อง เป็นปลาหมึกกล้วยครับผมอันนี้ผมก็มาหั่น มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆน้ำหนุ่มสกลครับผม อืม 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 แซ่บไปดีพี่น้อง เผ็ดพี่น้องครับ อืม เบิ่งเพื่อน อืมพี่น้องเผ็ดครับ อืม เผ็ดออกแบบเผ็ดเผ็ดห่อนๆนะพี่น้อง โอ้โห จวดจัดอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม อืม ลองเห็ดเบิ้งเลยพี่น้องแซ่บครับ อืมพี่น้อง แบบจวดเลยครับ แบบเผ็ดอีหลี อืม อืมลองเบิ่งครับ อืม แซ่บๆเลยครับพี่น้อง อืม เผ็ดได้ใจดีพี่น้อง อืม วงใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม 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 เผ็ดครับพี่น้อง เริ่มสู้ไปอยากไหวแล้วพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม รับหนุ่มสกลแล้วจัดให้ไม่มีปัญหาครับพี่น้อง อืม เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดคักครับพี่น้องอืมยอดเลย อิ่มพี่น้องว้าบ่เบิดพี่น้องยอมแพ้ครับผมเผ็ด เอา สุดท้ายผมมีหยังฝากพี่น้องคือเก่าครับผม ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมพี่น้องเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะครับเนาะในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มสกลก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามของพี่น้องเนาะครับเนาะเป็นหนึ่งกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิป ให้หนุ่มสกลเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้เผ็ดพี่น้อง <laughs> เอาการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผ่านสื่อนี้ไปครับผม แล้วก็ขอบคุณเนาะพี่น้องที่เขามาติดตามกันเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเอา มื้อนี้ผมก็สิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ